ลูกค้าลำปางนะครับหางสายพานด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็ จุดไฟเนี่ยยกพีทนะครับเป็นเคสยานอยู่นะฮะ ถ้า เอ่อ internal อาร์ เอฟ นะครับ เราก็เลือกมาที่ เอ่อ มัลตินะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่า สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ก็มารีวิวกับงาน TAROT นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์มือสองนะครับจากลูกค้าลำปางนะครับหางสายพานด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็ จุดไฟเนี่ยยกพีทนะครับเป็น เค ที สองหนึ่งห้านะครับกล่องเคบาเหลือง นะครับแล้วก็ มอเตอร์นี่เป็นของอ l ไลตูดดำนะ นะครับ โทษทีนะครับเพื่อนๆมีโทรศัพท์เข้ามานะครับขัดจังหวะนิดนึงนะฮะ ลำนี้เป็นลำมือสองนะ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test บิน แล้วก็ เออถึงมอเตอร์ละมอเตอร์เป็นอะไลตูดดำนะครับก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย เค วี กำลังดีเลยนะครับตัวนี้ผมบอกว่า ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ มันจะมีตูดแดงกับตูดดำแหละที่ที่แบบว่าโอเคในระดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อย เค วี สามพันสามร้อย เค วี นะครับ แล้วก็ servo กันหางก็จะเป็น เจ เอ็กซ์ Servo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมมาเช็คหางใหม่อะไรใหม่ก็ลื่นดีเดี๋ยวผมบินแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะมาบินให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกแล้วก็วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะต้องมานำเสนอกับเพื่อนๆเลยก็คือเป็น RADIOMASTER นะครับซึ่งผมเคยบอกกับเพื่อนๆไปนะครับว่า ผมเริ่มเซตเป็นแล้วนะครับไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถถ้าเราตั้งใจทำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นของผมเลยนะครับแล้วก็มาบายบินกับลำนี้แต่จริงๆแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยส่งวิทยุมาแล้วเป็น FlySky นะครับซึ่งจะใช้กับลำนี้แหละแต่ทีนี้ผมก็ ช่วงวันนี้ผมทำงานนะครับก็ยังไม่ได้วิทยุมาแต่วิทยุแต่วิทยุเนี่ยมาถึงแล้วแต่ผมเซตกับลำนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับกับ RADIOMASTER ก็เลย เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์บาย ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าวิธีการ bind receive เนี่ยกับวิทยุ RADIOMASTER เนี่ยเราทำยังไงนะครับเราต้องไปเลือกตรงไหนอะไรยังไงนะครับถือว่าเป็น คอนเทนต์วันนี้ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับและเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมาบอกในเรื่องของการสร้างกราฟนะครับแล้วก็การยกกราฟ นะครับทำยังไงการกลับ stick ทำยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการ bind receive แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ receive ที่เหมือนกันสองตัวอย่างเช่น FlySky ตัวนี้เหมือนกันนะครับเราจะต้องเลือกตัวเลข ยังไงที่จะไม่ให้มันชนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามันเราเลือกตัวเลขที่มัน ชนกันเนี่ยมันจะต้องมาบายใหม่ตลอดเวลา สมมติเราเล่นเครื่องบินเราก็ไปบายเครื่องบิน เราจะมาเล่นลำนี้เราก็ต้องมาบายนี้อีกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ต้องทำแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอแล้วผมก็หาคำตอบถามเพื่อนๆสมาชิกบ้างนะครับ ก็เลย ก็เลยรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบายกับลำนี้ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของสายอ่า receive นะครับ ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะเป็น S bus นะครับ เราเสียบไปที่ช่อง ที่มีเขียนคำว่า servo นะครับ โดยหันด้านสีเหลืองขึ้นมาทางด้านบน นะครับ สายบายเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าที่ช่อง ช่องแรกนะครับ ที่มีคำว่า bind ของ receive นะครับ ทีนี้ในส่วนของวิทยุนะครับ เราก็ เปิดวิทยุ แต่เมื่อคืนนะผมบายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับ แล้วก็สร้างลำไว้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้สำหรับ test ฮอของลูกค้า โดยเฉพาะนะครับ เราก็มาที่ แป๊บหนึ่งนะ นะครับ เดี๋ยว อ่ะ เราก็มาที่ เอ็ม ดี แอล นะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็ เมนูที่สองนะครับ เป็นตัวขีดขีดขีดสามขีดนะครับ เราก็หมุนเราหมุน สวนไปทางด้านบนเลยดีกว่านะครับ แล้วมันจะมีคำว่า internal อาร์ เอฟ นะครับ เราก็เลือกมาที่ มัลตินะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็น multi เราก็เลือกให้เป็น multi ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเราก็ไปที่ Fly Sky สอง เอ ตัวนี้ นะครับ Fly Sky เราต้องเลือกคำว่าเป็น สอง เอ นะครับ ถ้าเราเลือก Fly Sky เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นตัวดั้งเดิมของมันที่มันมีมาให้กับวิวตัวนี้ นะครับ Fly Sky สอง เอ นะครับ เราก็หาให้เจอนะครับ Fly Sky F L Y เลยแล้วนะฮะ เดี๋ยวหาใหม่ นี่ครับเจอแล้วนะครับ FlySky สอง เอ นี่ครับ เรากดเลือกเลยนะครับ เป็น FlySky สอง เอ แล้วเราก็ตัวนี้ ถ้ามันต่อเป็น S bus นะครับ เราก็เลือกไปคำว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม S bus นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างเพื่อที่จะไปคำว่า bind นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ เสียบแบตเตอรี่ที่ตัวฮอนะครับ พอเสียบแล้วไฟที่ receive จะกระพริบนะครับ เราก็กดปุ่ม bind ตัวนี้เลยนะครับปึ๊บ มันก็จะเจอนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ดึงแบตออก แล้วก็เอาสายบายออกนะครับ หรือแล้วก็ปิดเครื่องก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเปิดใหม่ ปิดเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เปิดใหม่ นี่แหละครับคือการบายนะครับ
Welcome to H T X.
พอเปิดเสร็จแล้วนะครับก็จะจะฟ้องว่า fail safe warning เตือนนะฮะ ดูสวิตช์ทุกตัวนะครับแล้วเราก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาบอกในเรื่องของการเซตอีกทีตอนนี้มาในเรื่องของการบายนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วเออนิดนึงนะครับที่ผมบอกว่าที่มีตัวเลขสองตัวนะครับ ที่จะบอกว่าเวลาเราใช้ receive เหมือนกันเนี่ยเราควรที่จะ ตั้งอย่าให้มันเหมือนกันนะครับเรามาที่คำว่า bind นะครับ มันจะมี คำว่าศูนย์ตรงนี้นะครับ สมมุติตัวแรกอ่ะเราเราบายเข้าไปเราใช้เป็นเลขศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้อีกลำหนึ่งเป็นเป็นเป็น receive เหมือนกันเราก็เปลี่ยนเลขศูนย์ให้เป็นเลขสองเลขสามเลขสี่ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ อย่าให้มันเหมือนกันถ้าเป็นเลขศูนย์เหมือนกันเนี่ยมันก็จะต้องมาบายใหม่ตลอดนะครับตรงนี้นะครับยังไงก็ ผมมาแนะนำ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไปบินกันดีกว่านะครับสำหรับลำนี้ ผมตัดโฮนไว้นะครับพอเร่งขึ้นมันก็จะไม่ทำงานนะครับ บินเรียบร้อยแล้วนะครับบินง่ายนะครับ อาการดีมากนะครับ นะครับปล่อยวิทยุก็ลอยนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ก็อาการก็จะดีนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่เอาไปบินเล่นนะครับ มีแท็กแตกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอแก้แท็กแป๊บหนึ่งนะครับ มีแท็กแตกนิดนึงเดี๋ยวผมจะแก้ไขก่อน ผมแก้แบบตามภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะหมุนเบสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะดูว่า มันเสมอกันหรือเปล่าเอาจะใช้ตาเล็งนะฮะ อ่ารู้สึกว่าอันนี้มันจะลบละลบมานิดนึง ไอ้นี่ข้างนี้ลบว่ะ เออใช่ เดี๋ยวจะต้อง ผมไม่ได้เอาครีมอะไรมาเลยนะ ก็เดี๋ยวบิดเอาก็ได้นะฮะ อ่านี่มันมีพี่ลบ อันนี้ต้องคลายออกนะครับ ข้างนี้ต้องคลายออก อ่ะผมตั้งแท็กแล้วนะครับ เดี๋ยวไปบินอีกทีแล้วกันนะครับ อาการดีเลยนะครับ แต่ผมกล้าบินใกล้กล้องด้วยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของสัญญาณอยู่นะฮะ นิ่งกริบนะครับ เดี๋ยวผมจะบายกับวิทยุ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ ก่อนที่จะส่งลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นให้กับลูกค้าได้ดูนะครับ ค่อนข้างจะติดนิ้ว ที่ผมชูขึ้นลงอ่ะผมต้องต้องการทดสอบนะครับว่ามันมีอาการติดนิ้วหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราชูดขึ้นลงนะครับ ไม่ได้ว่าฮอมีปัญหาหรืออะไรยังไงนะฮะ เนี่ยครับ ติดนิ้วนะครับ โอเค นิ่งกริปนะครับสำหรับลำนี้นะครับ บินทดสอบแล้วแท็กไม่แตกนะครับ แล้วก็หมุนอยู่ในแกนนะครับ แล้วก็มีอาการหางที่ปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่พอสมควรนะครับ กับวิทยุ RADIOMASTER แล้วเดี๋ยวผมจะมาบายเป็นวิทยุ FlySky ส่งงานลูกค้าอีกทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็กับฮอลำนี้นะครับ บินนิ่งๆเลยนะครับ ส่งงานแบบว่า โอเคใช้ได้เลยนะฮะหางสายพานด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของ วิทยุแบบนี้ที่เพื่อนๆใช้กันอยู่นะครับ RADIOMASTER เล่นฮอ เดี๋ยววันเสาร์นะ วันเสาร์อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวผมจะหงายท้องตีลังกากับเจ้าตัวกลาส สี่แปดศูนย์ของผมให้กับเพื่อนๆได้ดูโดยใช้วิทยุตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราใช้ Receive Fly Sky นะครับที่เหมือนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินปีกหรือว่าเป็นฮอนะครับ เราก็จะต้องมีการเลือกตัวเลขที่มันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเหมือนกันเนี่ยที่ผมบอกไปอ่ะในข้างต้นนะครับ เราต้องมาบายซ้ำบายซ้ำอยู่ตลอดนะครับ เหมือนที่ผมเคยเคยเจอนะฮะผมก็เลยต้องมาแนะนำกับเพื่อนๆ ใครที่ใช้วิทยุตัวนี้อยู่ แล้วเดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดนะครับหงายท้องตีลังกานะครับ แล้วเดี๋ยวลำนี้ผมจะส่งเป็นคลิปสั้นให้กับ ลูกค้าได้เอาไป ดูนะครับว่าโอเค แล้วก็ บินได้แล้วปกติ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งฮอให้กับลูกค้าไปนะครับ บินได้แล้วนะครับ <laughs> หางนิ่งอะไรนิ่งหมดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ในคอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวมาดูการ์ดนะครับหงายท้องตีลังกาวิทยุตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกับในเรื่องของการสร้างลำใหม่ การตั้งค่าลำเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องบินปีกนะครับ เรา มีขั้นตอนการทำยังไง แล้วก็ในส่วนการสร้างกราฟ การยกกราฟมาทำยังไง ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเผยแพร่ให้กับมือใหม่หลาย ๆ คนได้ ได้รู้นะครับ ใครที่ใช้ตัวนี้อยู่ก็ ไม่ต้องไปขายทิ้งนะ ก็เอามาเล่นได้นะครับ ยังไงก็ติดตามรับชม แล้วก็วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ